อะไรนะฮะ ของเสื้อเหรอ ใช่เลย ถ้าเสื้อใช่เลย ไปหยิบมาใส่เลยจ้า เพราะว่าตั้งแต่บวชออกมานี่คือยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าของตัวเองเลย สักอย่าง แบบไม่ได้ยุ่งเลย ไปหยิบเสื้อผ้าน้องใส่แม่ง คอลเลกชันใหม่เหรอ ทุกคนคิดว่าอะไรอ่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าครับ ไปหาพี่ซูตอน 8 โมง ไปไหนไม่ได้ละ พี่ซูเรียนจบหรือยัง ยังไม่จบครับ บัณฑิตยังไม่จบ อย่าเรียกบัณฑิต อันนั้นเนสซอรี่มากกว่า รักเราไหมเหรอ รักที่สุดอยู่แล้ว ถ้าพี่ซูนะ คิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย ไม่ได้เจอเลย หยิ่นนอนหรือยัง โอ้ย ผมว่าน่าจะนอนนานแล้วนี่ น่าจะนอนนานแล้ว เหนื่อยๆ ไปเรียนเพื่อทำงานเลยนะ พี่ซูอะ รู้ปะ ไปเยี่ยมพี่ซูไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ 8 โมงไปเยี่ยมพี่ซูครับ พี่เจเคยเห็นเมอร์ไหม เมอร์คือตัวอะไรครับ เมอร์ ซูม แซมเมอร์เหรอ ไอแซมอะนะ ไม่เคยเจอเลย เรียกเมอร์ไม่รู้จัก เรียกแซมอะรู้จัก รู้จักในนามแซม แซมเมอร์ แต่มาน้องเมอร์เนี่ยไม่รู้จัก พี่ซูจบมาเป็นเคนาย โอ้ย ไม่ไหวเลย แซมเมอร์รู้จักครับ แต่เมอร์ไม่รู้จัก นอนแล้วแหละ หยิ่นน่าจะนอนแล้วล่ะ อยากเห็นรูปคู่ตอนบวชเหรอ ต้องน่าจะอยู่เครื่องแม่มั้งครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปแล้วดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าครับ ต้องตื่น 8 โมง ไปหาพี่ซูนะ ไปเยี่ยม